ตัวกล้องด้านล่างก็จะมี รูระบายอากาศ นะครับ หรือระบายความร้อนนะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ LINGDU แล้วก็มีโมเดลนะฮะแล้วก็ มี การรับรองมาตรฐานนะครับ ด้านบนก็จะมี รูระบายอากาศเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ มีทั้งด้านล่างด้านบนนะครับ มาดูด้านหน้าจอครับ หน้าจอก็จะเป็น หน้าจอแสดงผลเฉยๆนะครับ ทัชสกรีนไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็จะแสดงว่า ขณะการบันทึกนะครับ มีไมค์มี Wi-Fi นะครับ แล้วก็มี เวลา นะครับผม ขึ้นให้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว R ตัวนี้น่าจะเป็น แสดงว่ากล้อง หลังทำงานหรือเปล่าไม่แน่ใจในตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นไมค์นะไมค์ครับผมแล้วก็เป็น จี พี เอส ก็จะมีไฟโชว์นะฮะ ว่ามันทำงานหรือเปล่าอะไรครับ แล้วก็มี ไฟโชว์การบันทึกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นนะครับนี่เป็นลำโพง นะครับเป็นลำโพง ครับ ถัดมาก็เป็น ครับเลนส์กล้องนะครับ มีพลาสติกอยู่แต่ผมยังไม่เอาออกนะฮะเดี๋ยวรอติดตั้งค่อยเอาออกนะครับก็เขียนว่า ซี เค Wi-Fi นะครับ ครับ อันนี้มาดูช่อง อ ต่อใช้งานกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียบกล้องหลัง ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด Wi-Fi หรือปิดเปิดปิดไมค์นะฮะ เวลาเราจ่ายไฟเข้ามาในกล้อง ตัวนี้จะโชว์เป็น สีฟ้านะครับ เห็นในคลิปมันจะเป็นสีฟ้ารูป Wi-Fi นะครับ ถัดมาก็ จะเป็น เอส ดี card นะฮะเขาแถมมาให้ หกสิบสี่ จิกนะฮะ กดแล้วดึงออกมา หกสิบสี่ จิกนะครับ นี่นะครับยี่ห้อ LINGDU นะครับ หกสิบสี่ จิกยี่ห้อ LINGDU ครับ ถ้าใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ครับผม แล้วก็กดเข้าไป ครับ ถัดมาจะเป็น ช่องสำหรับต่อ ยู เอส บี เน้นนิดนึงนะครับ ถ้าท่านที่จะซื้อมาใช้เอง อ่าต้องเช็คดีว่าตัวนี้มันเป็นพอร์ตอะไรนะครับ ซึ่งผมสั่งมาผิด นะครับ ผมสั่ง ตัวชุดเสียบ ฟิวในรถยนต์เขาเรียกว่า U-Clamp หรือเปล่านะครับ U-Clamp Parking Mode นะครับ หรือตัวต่อสายไฟจากจากฟิวรถยนต์แล้วมาเสียบเข้าตรงนี้ ผมสั่ง Type C มา แต่ตัวนี้มันเป็น ไมโคร ยู เอส บี ไม่ใช่มินินะครับ เป็น micro ยู เอส บี เน้นนะครับ micro ยู เอส บี นะครับ ถ้าสั่งมาผิดปุ๊บเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องดัดแปลง ถ้าเป็นช่าง ถ้าเป็นช่างก็ดัดแปลงตรงหัวได้ครับ ตัดสายออกแล้วก็ต่อสายใหม่นะครับ ก็เอาสายที่เขาแถมมาให้นี่แหละครับ เปลี่ยน เดี๋ยวผมจะลงคลิปการเปลี่ยนให้อีกทีหนึ่งฮะ การตัดต่อสายตัวนี้ให้อีกทีหนึ่ง นะครับ